อ่ะ กล่องมันอยู่ด้านหน้าใช่ไหม
ใช่
อ๋อปกติต้องเปิดให้ดูตลอดเลยใช่ไหม
อือฮึใช่ครับ
ในช่วงนี้ถ่ายเอาไว้ลงหน่อยเผื่อเอาไว้ขายของได้ พี่เอาเก้าอี้มานั่งก็ได้เก้าอี้ที่ข้างหลังมีว่างอยู่ตัวนี่
ได้ครับ ครับครับเดี๋ยว
แต่เดี๋ยวนี้หลังๆมันราคามันกระโดดไป40,000กว่าได้ไงเนาะ
มันเป็น 5G มันจะแพงครับตัวชิปมันราคาสูงมากเลย
แต่พี่เช็คดูแล้วก็ไม่มีรอยเนาะ
นะฮะ ไอ้ที่มันเป็นรอยตรงเนี้ยมันเป็นรอยพลาสติกครับเดี๋ยวพี่ลอก
ไอ้พลาสติกข้างบนใช่ไหม
ใช่ตรงเนี้ยคือเดี๋ยวพี่ลอกพลาสติกออกได้ครับ ตอนเนี้ยเราดูแค่ว่ามันบุบไหมอย่างเดียวเท่านั้น
อ๋ออ่าอ่า เพราะมันหลุด QC มาหรือเปล่าเนี่ย
อ่าใช่ เอ๊ะพี่จะดูไหมครับ พี่ลองดู
แต่อย่างว่าเนอะฝาหลังที่บอกเนอะมันจะต้องหาเคสใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะพวกนี้ถ้ามันกระเทือนมันจะไม่ค่อยดีใช่ไหม
ใช่
สมมติมัน sensitive เหมือนกันเนอะมันหลุดอย่างนี้ใช่ไหม
ก็มีโอกาสว่า มันก็เขาเรียกว่าตรงนี้จะแตกตรงนี้เป็นกระจก
ตรงไหนนะข้างบนเนี่ยเหรอ
เนี่ยใช่เป็นกระจก
อ๋อ เขาถึงว่าให้ต้องมีเคสใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมพยายามไปหาเคสที่อื่นมาแล้วไม่มีเลย อ่ะเรียบร้อยอะ ไอ้ปากกานี่คือแค่กดปุ่มมันก็ออกมาเนอะ
ใช่ครับก็คือ ปุ่มแล้วก็ดึงออกมาได้เลย ถ้าเรา
แต่ปากกามันมีหัวเปลี่ยนด้วยปะ
หัวเปลี่ยนถ้าตอนนี้จะไม่มีนะ คือ
เพราะหัวแต่จริงๆหัวมันก็ไม่น่าเสียง่ายเนอะ
ใช่ครับ
ไอ้ตอนนั้นที่กะที่คุยกับพี่เนี่ยเต็มที่มันมีแค่สัญลักษณ์แค่เซ็นตรงนี้เนอะ
ใช่ครับตรงนั้นเลย
แม่งไม่มีประโยชน์เลย เอามาเอาของแถมดีกว่า แต่ปากการุ่นนี้มันเริ่มเหมือนดินสอขึ้นทุกทีแล้วเนอะ
ก็อีกจุดขายก็คือความ smooth ของเขาอะครับ ตัวการตอบสนองอะครับ
ไอ้ตัว ตอนนี้มันเป็น fast charge ใช่ไหมตัวแถมเมื่อกี้
เป็น super fast ครับ25วัตต์ครับ
อ๋อปกติมัน20 วัตต์เนี่ยเหรอ
มัน15วัตต์ปกติ
อ๋อมันเพิ่มมาเยอะเหมือนกันเนอะ แสดงว่าไอ้นี้เครื่องนี้มันรองรับที่มันชาร์จเท่าไหร่นะกี่วัตต์นะแม็ก
25 วัตต์ครับ
มันเขียนไว้ด้วยเหรอ
มันเขียนว่ามันจะเขียนว่า super fast charge ครับแปลว่า25วัตต์
อ๋อ อ๋อตอนแรกปกติมันแค่เป็นคำว่า fast charging เนอะ
ใช่ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ Galaxy Geek ไม่ค่อยมีโปรแล้วเนอะ
มันจะมีน้อยหน่อยจะมี
แต่ยุคก่อนเนอะยุค3-4
ส่วนใหญ่มันจะ
ปีที่แล้วมีโปรเพียบเลย
อ่า
ไอ้พวกนี้ต้องลอง test ถ่ายรูปดูก่อนด้วยไหม
เดี๋ยวมันจะมีโปรแกรมสำหรับการ test ให้เลย
อ๋อโอเค เดี๋ยวไอ้บัตรต้องให้เอาไปให้ใครรูดสักคนก่อนปะ
อาจของพี่เดี๋ยวทำเครื่องให้เสร็จค่อยชำระเองได้เลยครับ
เอาเหรอ
<laughs> ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเกิดเราไปใช้สายตามตลาดนัดมันก็จะไม่ได้เนอะมันเกี่ยวไหมเราใช้สายตามตลาดนัดแต่ว่าตัวปลั๊กที่เราเป็นเต้าเสียบน่ะเป็น super fast charge มันจะ run เข้าไปเหมือน
อ่า
แม็กเหมือนเดิมป่ะ
คือตลาดนั้นนะมันก็มีเกรดของเขาเนาะบางทีเขาก็เอาของดีไปขายมันก็มีเพียงแต่ว่ามันดูยากหน่อยทีนี้ถ้าพี่ใช้สายแท้และหัวแท้อะครับตัวเครื่องก็จะไม่เกิดระเบิดไฟจะเข้าคงที่
งั้นไม่ควรจะใช้สายปลอมว่างั้นเถอะเนอะ
ครับ อ่าฮะใช่ครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น super fast ฮะมันก็ควรจะเป็นสายที่เป็นมาตรฐานมันถึงจะปล่อยไฟได้ตามมาตรฐาน
งั้นถ้าเกิดสายมันเสียควรจะต้องมาซื้อที่เป็นของแท้ดีกว่าเนอะ
ครับใช่
แล้วไอ้ตัวบัตรก็คือมาตอนหลังใช่ไหมที่ว่าได้
อ่าบัตรใช่ครับเดี๋ยวจะส่งไปให้ที่บ้านจะใช้เวลาประมาณ7-14วัน
หึบัตรส่งมาให้ที่บ้านเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ก็ต้องคอยดูดีๆเนอะเพราะ เล็กอย่างนั้นตั้ง6-7 พันเลยเหรอ
ฮะ
สายนี้มันไม่ถึงเมตรเนอะ
เมตรหนึ่ง อัน เนี่ยครับพี่สังเกตเนี่ยสายมันจะแข็งขึ้นเพราะว่ามันเป็นแบบ fast charge เป็นแบบซุปเปอร์
ตรงคอเนี่ยเหรอเพราะเวลามันหักมันจะหักตรงคอเนอะ
เนี่ยตรงทุกส่วน ถ้าหักก็คือหักตรงนี้กัน
เออเราก็ต้องระวังตรงคอระวังยังไงดีอะ
แต่ว่า ใช่ ก็คือพี่นึกภาพเวลาถ้าพี่เก็บสายเราจะชอบอย่างนี้กัน
ตรงคอ เออเออใช่ใช่ผมทำงานประจำเลย
พอใช่แต่ก็คือเราอย่าตึงก็แบบค่อยๆวนไปอะครับพี่
อ๋อไม่ต้องตึงใช่ไหม
คือปกติเราจะปึ๊บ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 เราจะตึงใช่มันก็จะ
เออใช่ผมทำอย่างนั้นประจำเลยแล้วต้องทำยังไงอะ
ก็คือจริงๆอ่ะก็คือเหมือนแบบเราหมุนเบาๆอะครับไม่ต้องดึงตึงแล้วก็ตอนจริงๆอ่ะจุดที่เสียบ่อยก็คือเวลาเราเสียบชาร์จเราเล่นไปด้วยเนี่ยเราเผลอกดบิดบิดตัวเครื่องเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็หมุนวนไปเรื่อยๆใช่ก็คือสมมุติเนี่ยพี่เสียบอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเล่นโทรศัพท์อะครับ
ตัวเนี้ยเหรอตรงเนี้ยเหรอ เออ
โอกาสหมุนมันก็จะบิดไปเรื่อยๆเกลียวมันจะบิดไปเรื่อยๆ
อ๋อเข้าใจละ
ใช่ ครับ
อ๋อเออใช่งั้นพูดง่ายๆว่าตอนชาร์จก็ไม่ควรเล่นแล้วกันเนอะเดี๋ยวสายมันพังง่ายอีก
อ่าฮะ ใช่จริงๆตอนชาร์จอะไม่ควรเล่นอยู่แล้วเพราะว่า
เอาเหรอทำประจำเลย
<laughs> เพราะว่าพอเราชาร์จนะครับตัวเครื่องมันจะร้อนพอมันร้อนแล้วเราก็เล่นอยู่อะครับความร้อน
เออใช่ร้อน ก็แม่งก็ไม่หายร้อนสักทีอะ
ความร้อนในเครื่องคือเวลาชาร์จมันเป็น super fast อะครับมันจะร้อนอยู่แล้วพอเรามาเล่นอีกเนี่ย
แล้วเหมือนไฟฟ้ามันไปดูดที่มือเลย
เออไม่นะครับพี่
เหรอ
เดี๋ยวรอมาอัปเดตสักครู่หนึ่ง
เออมันมีตัวอะไรแถมมามั่งไหมในโปรแกรมแถม
ทั้งหมดเนี่ยฮะที่ติดตั้งมาให้ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะโอนเข้ามา
Netflix Netflix มันเนี่ยแต่ว่าเราต้องไปลงทะเบียนเองนี่ใช่ป่ะ
ต้องลงมาลงทะเบียนเองใช่ครับ
เพราะ Netflix เดี๋ยวนี้ก็ถูกลงเหมือนกันนะแต่ต้องหาคนแชร์เอา มันให้ตั้ง5 ID ป่ะถ้าจำไม่ผิด
ห้า มันมีแบบหนึ่ง user กับ Family คือห้าครับ
เออ ไปหาคนหารมาก็น่าจะคุ้มเนอะ เคยเห็นคนเขาประกาศในเน็ตแล้วหาคนหารแต่เราจะเชื่อมันได้ยังไงเนอะเพราะว่าถ้าเกิดมัน
ใช่ครับ
เปลี่ยน ID ไปเปลี่ยน password เนอะ
ใช่ครับ
มันก็อดละ
ไม่งั้นพี่ก็เป็นคนตั้งตัวครับตั้งตัวเป็นเจ้าบ้าน
เออเป็นแบบนั้นดีกว่าเนอะ
เป็นเจ้าบ้าน
หาคนหาตั้งเป็นเจ้าบ้านเพราะไงเราไม่โกงอยู่แล้วเนอะ พูดไปก็น่าสนใจนะปีหนึ่งพันกว่าบาทเองใช่ป่ะแล้วหนังแม่งดีๆทั้งนั้นเลย แล้ววันนี้เคสมันมีอะไรมาใหม่อีกไหมนอกจากที่พี่เคยบอก
ก็มีมาครับก็จะมี
มีมาใหม่อยู่เนอะ
เป็นแบบขอบยางด้านหลังพลาสติกอ่า แล้วก็
เดี๋ยวลองว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะเพราะยังไงว่าพี่ว่ามันควรจะต้องซื้อใช่ไหม
ฮะใช่ครับ เดี๋ยวขอเครื่องพี่หน่อยนะครับ
โอเค